มาหลบได้ หลบได้อีก ยังได้ อ่าสามแล้ว มาหมัดที่สี่ก็มา ห้า หกแล้ว อีกหมัดเดียว สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมหมัดฮุกที่โหดที่สุดแล้วนะทุกคนตั้งแต่ต่อยลีกเจอมาเนี่ย อาการคล้ายๆมาเดเวสเลย แต่มาเดเวสของน่าจะ ตันกว่า อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยน skill ก่อนจะพามาชม เป็นหมัดฮุกที่น่ากลัวมากทุกคน เห็นแล้วอย่าไปทะลึ่งต่อยนะทุกคนข้ามได้ข้ามนะ โอกาสชนะก็น้อยมาก อ่ะหลบหลีกก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วยังจะเจอ speed หมื่นสี่แปดร้อยไอ้ speed ไม่เท่าไหร่ reflex เนี่ยน่ากลัวมาก หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสองโคตรตัน ตันแบบไม่รู้จะตันยังไงแล้ว แล้วของนี่แบบน่ากลัวสุดๆเลยทุกคน แม่ง S บวกหมดเลย เมกะพันก็ damage แสนสองนี่แค่ยังเวลสิบเอ็ดนะ แต่ถ้ามาเดเวสน่าจะเวล ยี่สิบห้าขึ้นแล้วล่ะ โอ้แต่แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วทุกคน หลบหลีกร้อยหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะลองสู้แบบหมัดไฟ บอกเลยว่าสู้ยากชิบหาย ต่อยมั่วก็ไม่ได้ สิ่งที่เกลียดที่สุดก็คือ แม่งมีแยบผสมด้วยเนี่ย โอ้โห แม่งตัว ตัดกำลังผมเลย จะบอกว่าหลบหลีกร้อยเนี่ย ใส่เมกะพันเนี่ยน่าจะยากกว่า ยากกว่าตัวอื่นเยอะเลยนะ เมกะพันนี่ต่อยโอกาสติด ยากกว่า รู้สึกจะเย็บเมกะพันไม่ได้ด้วย เพราะแม่งเจอหลบหลีก เย็บร้อย ต่อยเย็บยังไงก็ไม่โดน อื้อหือ จริงๆก็ไม่ได้อยากสู้หรอกแค่ นานๆจะเจอแบบของอย่างนี้ทีนะที่แบบ reflex หมื่นห้าปกติจะหาน้อยมาก เจอตัวนี้ดีแทบช็อกเลย จะตายเองแล้วเนี่ย โอ้โห แม่ง ขึ้นมาโดนให้มันไม่กระพันอีกรอบปะเนี่ย <laughs> อ่ะ ดูดิจะช่วยได้ไหม โอ้โห ไม่กระพันก็ไม่โดน จริงๆ หมัดไฟไม่เหมาะกับสู้พวกนี้เลย หมัดไฟเหมาะแบบสาย combo เดียวจบเลยอะแต่ถ้า ถ้าแบบช่วง hyper ทำงานเราไม่ได้ใช้นี่ก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันนั้นเนี่ย แต่ตอนนี้ตายหาแล้วทุกคน โอ้โห เดี๋ยวลองหลบเมกะพันดูดีไหมทุกคน เดี๋ยวขออีกรอบ ต้องช่วยแล้วไม่งั้นไม่ไหวทุกคน ตายหาแน่ๆ อ้าวหลบได้ก็สวนสิครับ กินช็อกโกแลตด่วนๆเลยทุกคน ยกสองนี่จบลำบากเลยเนี่ย เจอ ฮุกที่แบบ แบบอย่างเงี้ยจ๋าๆเลย จบยากมาก แต่ถ้าฮุกล้วนเนี่ยโอเคยังมีโอกาสจบ แต่ฮุกผสมแย็บ ไม่ไหวว่ะทุกคน อันนี้ยอมจริง ถ้าขึ้นมานี่พังงานเลยนะ โอเคไม่ขึ้นทุกคน ขึ้นมานี่ผมก็ร่วมกันนะทุกคน แม่ โอเค เดี๋ยว ลองเปลี่ยนเมกะพันดูทุกคน เมกะพันนี้รู้สึกน่าจะไม่เข้ากับตัวนี้ เดี๋ยวข้ามกันไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาใช้เมกะพันแมกนัมแคนนอนดีกว่า อันนี้น่าจะ work กว่า ถ้าแบบ ไม่ได้แบบต่อยแบบเป็น combo นะ อันนี้จะช่วยลดระยะการฟื้นของศัตรู มารอบนี้เราจะหลบเมกะพันด้วย ไม่รู้จะหลบได้หรือเปล่า ไม่หวังแล้วจบยกหนึ่งยกสอง เอาให้ชนะแบบคูลๆดีกว่า โอ้โหยังจะติดช็อต นี่ขนาดการช็อตสองข้างนะทุกคนแต่ น่าจะไม่ได้ S บวก สองข้างยังเอาไม่อยู่ อ่ะหลบได้ หลบได้ เอาเวรกรรมหลบผิดทางว่ะทุกคน อือหือไม่โดนด้วย ถ้าไม่กระพันโดนสองรอบนะจะดีมากเลย รอบแรกไม่โดนแล้วรอบสองตอนค่อยโดน เรียบร้อยกูเนี่ยเรียบร้อย ไม่ไงติดสักทีหนึ่ง เออโอ้โหรถเยอะเหมือนกัน แต่แม่งมากลับด้วยเด้ มาหลบได้ หลบได้อีก ยังได้อ่าสามแล้ว มาหมัดที่สี่ก็มา ห้า หกแล้วอีกบัตรเดียวบัตรเดียวชิบหายแล้วทุกคนหลบผิดทางอีกแล้วโอ้โหอย่างเซ็ง โอ้โหทุกคนอีกนิดเดียว แม่กำลังจะหล่อเลยหลบได้ทุกหมัด รอบนี้เบากับหมัดไฟหน่อยรอบนี้ยังสู้บอสบอสได้อยู่ นี่ไงโดนสักทีหนึ่ง อ่าเลือดต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยอย่างนี้ไม่ฟื้นแล้วแน่นอน <laughs> โอเคหมัดนี้ไว้ต่อยกับ ถ้าแบบต่อยไม่ค่อยโดนนะเอาเมกะพันเนี่ยต่อยให้โดนจะดีมากกว่า โอ้ยเจอบัตรฮุกนี้จริงๆถ้าเจอสภาพนี้ข้ามได้ข้ามนะทุกคนเสียเวลามากแต่ถ้าอยากจะลองของโหดได้ลองเลยทุกคน เอาล่ะคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ